สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผมมีคำถามจากทางบ้านถามเข้ามานะครับผมว่า ชื่อของท่อนนะครับผมในการเขียนโน้ตเพลงเนี่ยมันต้องเป๊ะๆไหมหรือว่ามันมีที่ถูกต้องหรือแบบที่ผิดอะไรอย่างนี้ไหมนะครับผมก็ตอบได้เลยว่านะครับจริงๆการเขียนชื่อท่อนเพลงเนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกถ้าสังเกตใครติดตามเพจนะครับจะสังเกตว่าผมจะชอบเขียนเป็น A B C D เป็นตัวเลขภาษาเป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วอาจจะเขียนท่อนฮุก ท่อนแบนหรือท่อน outro ร่วมเข้าไปด้วยประมาณนี้ก็คือมันง่ายเนาะเราจะคุ้นกับท่อน A ท่อน B ท่อนฮุก ท่อนโซโล่อะไรเงี้ยนะครับผมอย่างนี้เราจะคุ้นเคยผมก็เลยใช้สูตรนี้ในการเขียนแต่ก็จะมีหลายๆคนหลายๆสำนักเนี่ยที่เขาชอบเขียนเช่น verse 1 verse 2นะครับผมท่อน pre hook ท่อนคอรัสท่อนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับผมจริงๆก็ถามว่าผิดไหมก็ไม่ได้ผิดนะครับผมสามารถเขียนได้ตามความเข้าใจของเราเลยนะครับความไม่ได้มีการกำหนดแบบตายตัวนะครับผมซึ่งถ้าเรานะครับผมเป็นมือใหม่ที่เราเพิ่งไปได้โน้ตมาจากแหล่งต่างๆวิธีการอย่างที่ผมเคยบอกไปก็คือเราควรจะเอาโน้ตเนี่ยมาดูแล้วก็เปิดเพลงฟังไปด้วยถ้าเรามีความงงสงสัยอยากจะเพิ่มเติมนะครับผมหรือใส่สัญลักษณ์เราเพิ่มเติมไปอีกเช่นอาจจะเขียนนะครับผมขึ้นต้นของเนื้อร้องในแต่ละท่อนระดับโลกก็ตามแต่เนี่ยบางครั้งบางทีเขาก็เขียนเต็มเลยนะครับผมในโน้ตเพลงคลาสสิกทั่วไปเนี่ยเขาก็เขียนเพื่อให้เขาเข้าใจมากยิ่งขึ้นดังมากๆนะตรงนี้นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆพวกนี้เราสามารถเขียนได้หมดเลยระวังนะจะ มีสัดส่วนแล้วอะไรอย่างนี้นะครับเราก็สามารถเขียนบอกได้หมดเลยนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกก็ลองไปเขียนดูเพื่อให้เราเข้าใจแล้วเราก็เล่นออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้น หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านแล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ